ใครจะคิดว่าร้านขายของจิปาถะเล็กๆ จะกลายเป็นอาณาจักรธุรกิจพันล้านได้ ชวนอ่านความคิด ‘หวังหนิง’ เจ้าของ Pop Mart มหาเศรษฐีอายุน้อยแนวหน้าของโลก จากมนุษย์เงินเดือนหลักพัน สู่เจ้าของทรัพย์สินมูลค่า เจ็ดแสนล้านบาท หนุ่มจีนวัย สามสิบแปด รายนี้เขาทำได้อย่างไร ‘หวังหนิง’ เริ่มจากก่อตั้งเก๋อจื่อเจีย หรือโมเดลธุรกิจร้านค้าขนาดใหญ่ ที่ซอยพื้นที่ออกแบ่งเช่า ช่วยให้ผู้ค้าเริ่มต้นขายของได้ง่ายในราคาถูก รวมถึงเขาเองก็เปิดร้านค้าขายของจิปาถะธรรมดา ที่ขายของจุกจิกหลายอย่าง ทั้งกระเป๋า รองเท้า อุปกรณ์ดิจิทัล เครื่องสำอาง น้ำยาทาเล็บ และเครื่องเขียน ซึ่งนับเป็นธุรกิจแรกๆของเขาในปี สองพันหก ถัดมาในปี สองพันเก้า หลังจากเรียนจบจากสาขาโฆษณา จากมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่งในเจิ้งโจว เขานั่งรถไฟไปปักกิ่ง และเริ่มงานแรกด้วยเงินเดือนเพียง เก้าพันสองร้อย บาท ที่บริษัทด้านการศึกษาแห่งหนึ่ง แต่หลังจากทำงานที่นั่นได้หนึ่งปี เขาก็ย้ายไปที่ซินน่า บริษัทอินเทอร์เน็ตชื่อดังของจีน อย่างไรก็ตาม เขาเริ่มพบว่าตัวเขาเองไม่เหมาะกับงานสายนี้ จึงเริ่มคิดที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง ก่อนที่ต่อมา เขาจะพบว่าธุรกิจของเล่นแฟชั่นมียอดขายดี จึงหันมาจับธุรกิจของเล่น โดยปฏิเสธไม่ได้ว่าเส้นทางธุรกิจของ ‘หวังหนิง’ ส่วนหนึ่งเหล่านี้ได้มาจากครอบครัว เพราะเขาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมการทำธุรกิจเล็กๆของครอบครัว คนในครอบครัว ขายไม้แขวนเสื้อ ขายเทป ขายอุปกรณ์ตกปลา ซึ่งกลายเป็นบทเรียนธุรกิจเบื้องต้นของเขา ปี สองพันสิบ ‘หวังหนิง’สร้างแบรนด์สินค้าลิขสิทธิ์ของตัวเอง และเริ่มพัฒนา จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ Pop Mart ‘หวังหนิง’เดินเกมอย่างรอบคอบ พัฒนาจากธุรกิจค้าปลีก สู่ผู้สร้างแบรนด์ มีศูนย์วิจัยศิลปะ ทีมสร้างสรรค์ สิบห้า ปีต่อมา Pop Mart ทำรายได้ทะลุ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท สินค้า ไอ พี หลายตัว ทำรายได้ทะลุพันล้าน และมีสาขามากกว่า ห้าร้อย แห่งทั่วโลก ‘หวังหนิง’เคยบอกว่า ตอนเริ่มไม่มีใครรู้ว่าอนาคตคืออะไร ไม่มีแสงสว่าง ไม่มีทางให้เดิน มองไม่เห็นอนาคต ตอนนั้นเขามีแค่ความเชื่อในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็น ตลาดไม่เคยโกหก คนที่ฟังตลาดได้ดีที่สุดคือคนที่อยู่รอด และธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ทำเรื่องที่ใช่ แต่ต้องไม่พลาดในเรื่องเล็กๆ ใส่ใจในทุกรายละเอียด ปี สองพันยี่สิบสาม Pop Mart มีการแจ้งซ่อมในร้านค้ากว่า สี่พัน ครั้ง โดย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นปัญหาเรื่องหลอดไฟ ‘หวังหนิง’ก็หาทางให้ร้านเปลี่ยนเอง ไม่ต้องรอช่างจากสำนักงานใหญ่ เขาเปลี่ยนกระบวนการให้ร้านค้าแก้ปัญหาเร็วขึ้น ลดขั้นตอน ซ่อมไว ไม่ให้ลูกค้ารู้สึกสะดุด เพราะไฟเป็นสิ่งสำคัญมาก สำหรับบรรยากาศในร้าน แม้จะดูเป็นเรื่องเล็กๆ แต่ ‘หวังหนิง’ก็เชื่อเสมอ เมื่อสิ่งเล็กๆรวมกันเป็นจำนวนมาก ประสบการณ์โดยรวมจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง มอลลี่ ลาบูบู ไม่ได้เกิดดังในช่วงข้ามคืน แต่ใช้เวลา หกถึงยี่สิบ ปีในการบ่มเพาะ ‘หวังหนิง’เชื่อว่าสินค้าลิขสิทธิ์คือต้นทุนระยะยาว ไม่ใช่เทรนด์ฉาบฉวย ใครที่ไม่มีความเข้าใจ และไม่ทุ่มเทเวลาให้ ก็ยากที่จะไปรอด หวังหนิงเคยกล่าวว่า ใครๆก็มีไอเดีย แต่จะมีสักกี่คนที่ลงมือทำจนกลายเป็นจริง และยังต้องรักษาธุรกิจให้ได้ ท่ามกลางผู้เล่นหน้าใหม่ที่ถาโถมเข้ามา เป็นปรากฏการณ์แบบ Pop Mart เขาบอกว่า Pop Mart ทั้งหมด เกิดจากการตัดสินใจเร็ว แต่ทำช้าๆ Pop Mart คิดเร็วมาก ทั้งสินค้าลิขสิทธิ์ เกม ภาพยนตร์ สวนสนุก แต่พวกเขาแค่ไม่เร่งผลลัพธ์ เพราะรู้ว่าสิ่งต่างๆ ล้วนต้องใช้เวลากันทั้งนั้น เหมือนกับการสร้างศิลปิน ต้องหาคนนั้นให้เจอ สร้างให้เป็น และต้องให้เวลากับเขา ไม่ใช่แค่ทุ่มเงิน แล้วจะได้เจโชทุกคน เพราะกำแพงตรงหน้า ไม่ใช่แค่เงินทุน แต่คือเวลาและประสบการณ์ หวังหนิงกล่าวว่าในมุมมองของเขา แม้คนอื่นจะฉลาดและขยันพอๆกัน แต่ยังต้องใช้เวลาเท่าๆกันในการเรียนรู้สิ่งนี้ สุดท้าย สิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากหวังหนิงคือ กล้าคิด กล้าลอง และต้องลงมือทำจริง เปลี่ยนไว แต่ต้องมีหลักการ รายละเอียดเล็กๆ หมายถึงชัยชนะ เวลาเป็นทั้งเครื่องทดสอบและเครื่องสร้างปาฏิหาริย์ หวังหนิงเคยกล่าวว่า เราตั้งใจจะทำ A แต่กลายเป็นทำ B หรืออาจจะประสบความสำเร็จใน C แต่จริงๆ แล้วเราอาจจะเก่งใน D ก็ได้ ทุกอย่างคือกระบวนการเติบโต เรียนรู้ และปรับตัว สำคัญที่สุดคือทีม ที่ยังอยู่และมุ่งไปข้างหน้า Pop Mart ไม่ได้เกิดจากโชคช่วย แต่เกิดจากการเรียนรู้ สังเกต และปรับตัวอย่างต่อเนื่อง ผู้ก่อตั้งไม่ได้หวังจะเป็นผู้เปลี่ยนโลก แต่เขาเชื่อในพลังของรายละเอียด เวลา และความงดงาม